Bass in your face.
วามีเดบดีซีคอมมันนีซีโกมันนิงยิงกองสลันนองกองกิงงองงิงงอง
แน่สองหน้าทำไรเลย Hello everyone, my student. สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับ teacher ตาต้าอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่บนยอดไผ่สูงนิดหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้เราจะมาเรียนใน Unit 2 กันแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่อง Thing Around Us สิ่งของรอบตัวเรานั่นเองนะครับ ในเรื่องนี้ก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับ shapes รูปร่าง 2 size ขนาด 3 colors สีนั่นเองนะครับ เรื่องแรกที่เราเรียนเนาะวันนี้ก็คือ shapes นะครับ รูปร่าง เรามาดูกันว่ารูปร่างมีรูปร่างอะไรบ้างนะครับ ไปกันเลย let's go. เราจะมาดูกันว่า shapes หรือว่ารูปร่างเนี่ยมีรูปร่างอะไรบ้างนะครับ รูปแรกเห็นไหมครับ เป็นรูปวงกลมสีชมพูวงกลมภาษาอังกฤษใช้คำว่า circle วงกลมนะครับ รูปต่อมานะครับ วงรี วงรีภาษาอังกฤษใช้คำว่า oval นะครับ oval ต่อมารูปดาวนะครับ รูปดาวภาษาอังกฤษใช้คำว่า star star นะครับ รูปดาว รูปสี่เหลี่ยมที่เป็นสีฟ้านะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า rectangle rectangle นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อมานะครับ สี่เหลี่ยมสีเขียวเขียวสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ ใช้ภาษาอังกฤษคำว่า square square นะครับ รูปสุดท้ายรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ภาษาอังกฤษใช้คำว่า triangle triangle นะครับนักเรียนพอพูดได้ไหมครับ ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าไม่ยากเลยนะครับ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนฝึกออกเสียงตามคุณครูเนาะ คุณครูจะอ่านไปทีละรูปแล้วให้นักเรียนฝึกออกเสียงตาม โอเคไหมครับไปกันเลยวิโอ้โห โอ้โห <laughs> โอเคนะครับ เรามาดูรูปแรกปึ๊บ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวมันบังหน้าครูไหมเนี่ย เดี๋ยวครูจะอยู่ตรงข้างๆนี้นะครับเรามาดูรูปแรกนะครับ เดี๋ยวนักเรียนออกเสียงตามคุณครูเนาะปึ๊บ ขึ้นมา <laughs> วงกลมนะครับ วงกลมภาษาอังกฤษออกเสียงว่า circle ออกเสียงตามคุณครูนะครับ circle โอเค มาดูรูปที่สองนะครับรูปที่สองจะเป็นรูปเป็นรูปวงรีนะครับ วงรี ภาษาอังกฤษใช้คำว่า oval oval นะครับนักเรียนลองออกเสียงสิครับ Over ตัว V ในตัวนี้มันจะไม่ใช่เสียง V ไม่ใช่ over นะครับ ตัว V มันไม่ได้ออกเสียงวอแหวนนะลูก มันจะมีฟอฟันเล็กๆ ควบด้วย เป็นฟอฟันวอแหวนจะเป็น V V ถ้าเป็นวอแหวนแท้มันจะเป็นตัว W นะครับ มันเลยต้องออกเสียงเป็น over นะครับ โอเคไหมนักเรียนลองออกเสียงอีกครั้งหนึ่งครับ Over เก่งมากครับ มาดูรูปที่ 3 กัน รูปที่ 3รูปที่ 3 เนาะเป็นรูปดาวรูปดาวในภาษาอังกฤษใช้คำว่า star ออกเสียงสิครับ ลองออกเสียงดู star หันลิ้นเข้าไปข้างในด้วย โอเคนะครับ โอเค รูปที่ 4 นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นสี่เหลี่ยมยาวๆอะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า rectangle rectangle ออกเสียงตามคุณครูสิครับ โอเค rectangle รูปต่อมานะครับ เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมธรรมดานี่แหละเนาะสี่เหลี่ยมจะออกเสียงว่า square square นะครับ นักเรียนลองออกเสียงตามคุณครูสิ ออกเสียงอะไรคุณครู <laughs> โอเคนะครับออกเสียงว่า square ลองพูดตามครูสิ ติ๊กตัก โอเคนะครับ very good เก่งมากนะครับ ดูรูปสุดท้ายในวันนี้รูปสุดท้ายก็เป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า triangle ออกเสียงสิ triangle โอเค เก่งมากครับนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหม โอเคครับ โอเคครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนมาแล้วได้ทราบแล้วว่า shapes หรือว่ารูปร่างต่างๆเนี่ยมันมีรูปร่างอะไรบ้างคำศัพท์มันคือคำว่าอะไร ทีนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ แบบฝึกหัดเปิดไปที่หน้า 13 นะครับ จะขึ้นว่า Unit 2 Thing Around Us นะครับ มาดูนะครับข้อ 1ข้อ 1เขาบอกว่า look and label the picture ก็คือให้นักเรียนดูคำในแผ่นป้ายเนี่ย แล้วเลือกคำมาเติมลงข้างล่างเนี่ย มาเติมลงให้ตรงกับรูปร่างที่กำหนดให้ 6 ข้อเนี่ย เช่นคำแรก triangle คือ สามเหลี่ยม แล้วก็เติมลงตรงรูปสามเหลี่ยมโอเคไหมครับคำที่ 2 อ่านว่าอะไร circle circle มันตรงกับ รูปร่างอันไหน เราก็เอามาเติมลงตรงนั้นนะครับ โอเคไหม โอเค ไม่ยากเลยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาเล่นมายากลให้ดู เดี๋ยวจะเสกหิ่งห้อยนะครับ เอามาสิ <laughs> เอามาแล้วมาแล้วโอเคนะครับ หลังจากที่ฟังคุณครูอธิบายไปเนาะ เข้าใจไหมครับ เข้าใจยากไหมไม่ยากเลยนะครับหิ่งห้อยครูนี่ก็ฐานอ่อนจริงๆ ไปไปมามา เอามาเอามามาโอเคครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP ที่ 2 วันพรุ่งนี้วันนี้เราทำการบ้านทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ทำไปด้วยนะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับ Goodbye
Who you calling baby, baby?